รสเป็ดพะโล้กับรสหมูน้ำตก
เป็ดพะโล้เป็ดพะโล้
โล
ไปไป
เป็ดพะโล้
หยุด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 
ทะลุ
ขอเสียงคนเป็ดพะโล้ก่อนคุณอาซีครับ
อร่อยมากครับอร่อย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 
อธิบายครับอธิบายอย่าแค่อร่อย
ไม่อธิบายรสชาติไม่ถูกแต่มันอร่อย
เอางี้มันมีเห็ดไหมมีเห็ดในนี้ไหม
ไม่มีไม่มีเหี้ยแล้วแหละมึงมึงเคยกินแล้วมันมีเหรอ
มาม่าซอง
<laughs>
ใครเขาให้มึงดูหน้าปกไว้เฮียมาม่า
ไม่แล้วมึงไม่เคยคิดเหรอแบบมึงอยากปรุงแบบเนี้ยบ้างมึงดูดิมันดูน่าอร่อยมากเลยเว้ย
กูเลย เออไม่เคยคิดเหรอ
ไม่เคยอ่ะยกยกเว้นกูจะขโมยเป็ดพ่อ
เคย
โอเคอาซีบอกว่ามันอร่อย
ไปใส่
คุณตาต้าครับ
ครับผม
อธิบาย
มันมันเค็มครับมันมันเค็ม
อ่ะรสเป็ดพะโล้มันเค็ม
ใช่
ไอ้เหี้ยมาม่าไหนไม่เค็มอ่ะ
ใช่ ไม่
ไม่เชื่อ
คือคือน้ำน้ำมันเค็มไง
อ่ะ
คืออย่างรสหมูน้ำตกเนี้ยมันก็อาจจะมีเปรี้ยวมีอะไรใช่ป่ะ
ไม่เปรี้ยวนะหวานหวานเค็ม
แต่ว่า เป็ดพะโล้อะเป็ดพะโล้อะมันเค็ม
ให้ตัวสัตว์
มันมันมันเค็มใช่ แล้วมันก็หอม
ใช่
หอมกลิ่นพะโล้
พะโล้
เอากูพูดได้ก็หมูน้ำตกหอมหมู
เอ้าก็นี่ไงมันหอมพะโล้ไง
หอมหมูได้ไงวะ
เฮียมึงเห็นน้ำตกมึงกินน้ำตกแล้วไอ้สัตว์ที่แม่งเพิ่งเป็ดพะโล้อะเป็ดเพิ่งโผล่เนี่ยไอ้เฮียหมูเค็มเลยก่อนหน้าเนี้ย ถ้ากูเป็นอิสลามกูเพิ่งแดกซองเฮียนี่ได้เลย กูให้เป็ดพะโล้
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งเลือกอย่าเพิ่งเลือกโอเคคือมึงจะบอกว่ามันเค็ม และก็กลิ่นมันเป็นพะโล้เป็นเป็ดพะโล้ใช่ไหมอ่ะ
ได้ ได้
แล้วก็รสชาติมันเป็น iconic แล้วคนอิสลามกินได้
ได้
แล้วเส้นอ่ะ
เส้นเส้นก็เส้นมาม่าไง
อ๋อ
โอเคโอเค
อันนี้
ถามมาเลย
แชร์วิธีการทำมาม่าเป็ดพะโล้
วิธีทำเหรอ
อ่ะเฉพาะตัวมึงเลย
โอเค
ซื้อมาม่าเป็ดพะโล้มา
อ่ะฮะ
เอาถ้วยวางไว้
อ่ะ <laughs> เอ้ยมึงมึงไปตอนต้มดิ
อีกซอง เออตอนต้มเหรอ
เออ
ก็วางเส้นใส่ถ้วย
อ่ะฮะอ่ะฮะ
มึงตอบแค่ว่าต้มยำกุ้งมึงทำยังไงกันงั้นก็ทำยังไงก็พอแล้วไอ้เหี้ย
แล้วก็ ไม่ไม่อันนี้พิเศษหน่อย
อ่ะพิเศษหน่อย
เอ้ย
ไหนยังไง
เออ ฉีก
ใส่ไข่เปล่า
ฉีกออกมาใช่ไหม
ไข่เหี้ย
ใส่ไข่ทำเหี้ยอะไรเป็นพะโล้
ถ้าบอกพิเศษก็ต้องใส่ไข่ดิ
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
ชาร์จก่อน
เออกูไม่พูดแล้วกูไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วปล่อยงงไอ้เหี้ยปล่อยงงเลย หาวิธีแดกเองไอ้เหี้ยเอาพวกมึงอ่ะ
อ่า มีใครเคยกินไหมครับเป็ดพะโล้มอส
ไปกินครับ
อธิบาย
เข้มข้น
เข้มข้น
ข้นมากถ้าสมมติถ้าสมมตินะคุณพี่อยากจะกินแบบให้มัน ไม่ต้องแบบเค็มมากพี่ก็แค่ใส่น้ำให้มันเยอะๆหน่อยถ้าพี่สึกกระแดะใส่น้ำเยอะน้อยมันก็เออนั่นแหละพี่ไม่ต้องถามว่าเค็มที่อะไร
นี่แซ่บปะครับเสียแซ่บปะครับ
แต่ใครเนี่ย
แล้วก็อย่าง
แซ่บปะเนี่ยอันนี้แซ่บหรือเปล่าเนี่ย
และอย่าง
และและจริงว่าที่เขาเขียนเนี่ยอร่อยเข้มข้นเต็มสูตรเป็ดพะโล้เนี่ย
และอย่าง พะโล้จริงครับอันนี้เรื่องจริง
คือมันเป็นแบบกลิ่นหรือว่ารสชาติเป็ดพะโล้ใช่ไหม
รสชาติเลยครับแต่ไม่ได้กลิ่นเป็ดพะโล้แต่รสชาติพะโล้อะ
อ๋อ เอางี้ในซองมีอะไรให้บ้าง
มีมีผงมีมันก็เหมือนมาม่าทั่วไปอะไอ้เหี้ยมีแย่ มันก็มีผงมันก็มีอะไรวะ มีอ่ะมีผงเผ็ดด้วยมีผงเผ็ดด้วยมันจะมีผงเผ็ดด้วยเพิ่มเพิ่มความ
เอา เออ
เออใช่
เผ็ดด้วย
พิธีกร
ไปด้วย
พิธีกร
อ๋อคือ
อะ
มึงต้องการอะไรวะ
กูแค่อยากเพิ่มเวลา
เอาล่ะ
มึงอยากให้เปิดเปิดมาแบบเจอถ้วยอ่ะ
เฉยๆ กูไม่อยากให้คลิปมันสั้น เฮ้ยอย่าอย่าเล่นอย่างนี้ดิ
อ่าโอเค
โอเค
แล้วรู้ไหมครับว่าอันนี้อร่อยมากครับเวลาใส่ไข่เจียนก็คือมันต๊อกไข่ลงไปไม่ต้องให้มันมันแบบ
อ่า อ๋อคือใส่ไข่ได้
รู้ทำให้ไข่ใส่ไข่ได้เยิ้มเยิ้มยังได้โอ้โหอร่อย
อร่อยนะ
อร่อย
โอเค เสร็จยัง
เอาเออครับครับเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว
อ๋อพูดได้เสร็จ
มันมันอร่อยแล้วอ่ะมันมันต้องเสร็จแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคต่อไปนะครับ
มันอร่อยแล้ว
เยี่ย
เราเรามีฝั่งของเป็ดพะโล้แล้วมีคุณต้าคุณมอสคุณอาซี คุณแม่กับคุณเตเคยกินไหมครับงั้นผมขอแบบทุกคนในนี้ให้เล่าให้จบก่อนว่าเป็ดพะโล้เป็นไงเราเริ่มคนที่คุณแมนยูเป็ดพะโล้เป็นไงครับ
ครับครับ
ครับผม นี่ผมขอเห็นต่างจากทุกคนเลยฮะ
เฮ้ย ไหนว่ามาครับคนเห็นต่าง
โอเค
เพราะสำหรับผมแล้วรสเป็ดพะโล้นี่แม่งหวานชิบหายเลยครับ
ทำทำมาแล้ว
เอ้าทุกคนพูดเผ็ดทำไมคุณถึงว่าหวานเอ้ยไม่ใช่ทุกคนบอกเค็ม
เฮ้ย มันต้องพูดเผ็ดด้วยเหรอ
ทุกคนบอกเค็มทำไมคุณถึงบอกว่าหวาน
นี่มึงมีปัญหา
รู้สำหรับผมมันหวานครับมันหวานพอๆกับแกงเขียวหวานเลยแล้วเนี่ย
มันมันหวานยังไงคุณลองอธิบายได้ว่ามันหวานได้ไงถ้าทุกคนบอกเค็มทำไมคุณถึง
หวานเพราะเครื่องเทศของพะโล้ไงครับ
โอ้ยลิ้นมึงป่วยแล้วลิ้นมึงป่วยแล้ว
อ๋อ
อ้าว โอ้ย
เอาไปโทษเว้ย
อ่ามีมีอะไรอีกไหมครับมีอะไรอีกไหมครับ
อันเนี้ยมีแค่เรื่องเนี้ยที่ผมเห็นต่างส่วนเรื่องอื่นนี่อร่อยมากครับ
อ๋อ คุณ อ่าอร่อยนะคุณเตครับ
อันแบบผมเห็นต่างเลยนะคือไอ้มาม่าเป็ดพะโล้อ่ะเห็นทุกคนว่าเอ้ยอร่อยมากอร่อยมากอ่ะไอ้เหี้ยตอนกูกินรอบแรกรสเหมือนเหมือนแดกน้ำเปล่าอ่ะไอ้เหี้ยแบบไม่มีรสชาติเหี้ยเลยเลยแบบเค็มก็เค็มหวานแบบหวานแบบหวานปลาแรมอ่ะ มีเค็มก็เค็มน้อยน้อยหวานก็น้อยแบบ
อ่ามีสองคนนะครับที่บอกว่าหวาน ทีเนี้ย
เอาละใครป่วยวะเนี่ยไอ้เหี้ย
จาก จาก จากคนแรกนะครับบอกว่าหวานเพราะว่าเครื่องเป็ดพะโล้แล้วคุณหวานเพราะอะไรครับ คิดว่าหวานเพราะอะไร
น่าเป็นเครื่องเทศมันอ่ะไอ้มันมีตัวพริกไอ้กูเดาว่าพริกพริกแม่งไม่ค่อยเผ็ดเลยไอ้เหี้ยกลิ่นก็ไม่ค่อยมีเหี้ยกูว่าพริกอ่ะน่าเป็นพริกหวาน
อ่าเครื่องเทศ อันนี้ คุณบอกว่าพริกไม่เผ็ดคุณบอกว่าคุณต้าครับพริกที่เขาให้มาเผ็ดไหม
อันนี้ ไม่เถียงครับอันนี้ไม่เถียง
อ่าไม่เผ็ดคุณต้าครับเผ็ดไหม
มีพริกด้วยเหรอ
เอ้ย เอาเป็นว่าไม่เผ็ด อ่ะต่อครับคุณเต
ไม่จำได้เลย
ก็แบบว่าถ้าจะเลือกได้ก็จะเลือกหมูน้ำตกแต่ถ้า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 เลือกโบ๊ทอ่ะก็จะเลือกทั้งคู่เลยเพราะว่าไอ้สองรสเนี้ยผสมกันอ่ะโคตรจะอร่อยกับต้มยำกุ้งน้ำข้นอีกอร่อยแบบอร่อย
อ๋อคือกินสองอันนี้พร้อมกันอร่อย
ใช่ใช่สองรสนี้ผสมกัน
อ่ะต่อไปคุณบีมครับอธิบาย เป็ดพะโล้มาม่าเป็ดพะโล้ให้ฟังหน่อยครับ
หนังกรอบครับเนื้อแน่น
หนังกรอบอะหนังอะไรวะ
มัน มันแถมให้ด้วยเหรอ
ไม่แต่
ก็บอก
ไอ้เหี้ย
กูจะพูด
พะโล้อะ
กูบอกมาม่าเป็ดพะโล้อี
ไอ้เหี้ยนี่มึงโป้ เป็ดพะโล้บ้านพ่อมึงหนังกรอบเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวกูเดินออก ตัว
<laughs>
ไอ้มึงฟังไว้เป็ดพะโล้มันต้องต้มจนเปื่อยมึง
มันเป็นปักกิ่งไหมแหละ
เอ้ยมึงอะไรเนี่ยกูฆ่ามึงเลยอ่ะในนี้มีใครอยากจะพูดหรืออธิบายถึงการกินหมูน้ำตกของตัวเองไหมครับ
เออจิ้มน้ำจิ้มแจ่วอะครับ
อะไรนะ
หมูน้ำตกเหี้ยอะไร
จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
เฮ้ยมึงใครเนี่ย
ก็บอกกินหมูน้ำตกก็ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
กูถามว่ามาม่าหมูน้ำตก
อ๋อ
รสชาติเหมือนเย็นตาโฟอ่ะเหมือนมึงแดกเย็นตาโฟ
แต่ร้อนต้มแดงครับ
อ่ะคนนึงบอกเหมือนเย็นตาโฟครับมีใครเถียงหรือเห็นด้วยไหม
เดี่ยงครับ
อ่ะว่ามา
เหมือนก๋วยเตี๋ยวแห้ง
เอ้ยมึงเคยกินเหรอ
ไม่เคย
ไอสัตว์แล้วมึงรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ไม่พูดตัวไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งเงี้ย
มึงอยากได้ airtime เหรอ
มึงอะไรคือ airtime มึงก่อนนะคือขายร้านเกนชีแล้วตอนนี้มึงอยากมีเหรอ
มีอยู่
เฮ้ยมึงรีเลยเธอแล้วไอ้เหี้ยตั้งแต่มามากมามากกูแล้ว
กูเหี้ยอะไร
ดูเจ้าของช่องไอ้เหี้ยที่เตะผมออกห้องครับ
เอามากูฆ่าบีเลยคุณแมนคุณต้าคุณเตคุณมอส มีอะไรจะพูดถึงหมูน้ำตกไหมครับ
อร่อยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแม่ง
เออไม่หมูหมูน้ำตกทั่วไป
อืมอ่าใช่
อ่าอ่า
ไอ้เหี้ยมึงย้ายกูกูดู
เย็นตาโฟ
ก็
ได้จอไม่ได้เลยอัดไอ้เหี้ย
ส่วนตัวก็จะเลือก
มึงมึงดูเหมือนมึงเล่นน่ะไอ้เหี้ย
ส่วนตัว
มาต่อ งั้นเราจะเลือกให้ทุกคนเลือกพร้อมกับเหตุผลคุณมอส เลือกอะไรเพราะอะไร
เป็ดโลครับ เข้มข้นใส่ไข่ได้อร่อย
และทำไมถึงไม่เลือกหมูน้ำตก
อ่ะมันเหมือนเย็นตาโฟกูไม่ชอบเย็นตาโฟ
อ๋อไม่ชอบเย็นตาโฟอ่ะต่อไปคุณแมนครับ เลือกอะไร
นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมรอดตายนะฮะรสเป็ดพะโล้เลย
เอ้ยแต่ไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้บอกไม่ชอบกูแค่บอกว่ามันหวาน
อ๋อแต่คือกินได้
ใช่
แต่ถ้าสองอันนี้วางอยู่บนเชลฟ์เลือกอะไร
เป็ดพะโล้ครับ
โอเคเลือกเป็ดพะโล้แต่ทำไมไม่เลือกหมูน้ำตก
อ่าผมชอบต้มยำมากกว่าก็ควรจะเลือกต้มยำมากกว่าน้ำหมูน้ำตก
ความชอบส่วน
อ่ะแล้วเป็ดพะโล้ไม่ใช่แล้วแล้วอ้าวแต่หมูน้ำตกไม่ใช่ต้มยำอ่ะ
เป็นมันคือหมูน้ำตกคือมัน
ใช่หมูน้ำตกดิ ตกอ่ะ
เอาขอโทษกูลืมอ่ะแล้วเป็ดพะโล้เป็นต้มยำเหรอ
อันนี้
ไม่ก็คือถ้าจะเลือกไอ้พวก
เอ่อ ใช่
อ๋อ
รสชาติอย่างเงี้ยก็เป็น
ก็คือ
ต้มยำดีกว่า
ไม่เอาน้ำตกแต่ถ้ามีต้มไม่ถ้ามีต้มยำคือเอาต้มยำ
ใช่
แต่ถ้าไม่มี
ก็จะไม่เลือกแม่งอยู่ดีหมูน้ำตกอ่ะ
ไม่แดก ไม่ต้องแดก
โอเค
ไม่ต้องแดก
โอเคโอเคคุณต้าเลือกอะไร
อ่ะ
เลือกอะไร
เป็ดพะโล้ครับ
เป็ดพะโล้ทำไมถึงไม่เลือกเอ้ยทำไมถึงเลือกเป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้ครับ มันฮาลาลนะ
มันเออมันฮาลาลทำไมถึงเออกูไม่ได้กูไม่ต้องถามหรอกคุณเตครับ เลือกอะไรเป็ดพะโล้
เลือกเป็ดพะโล้ ก็ ก็ก็ดีเป็ดพะโล้คือมันยังมีพริกอะยังมีเผ็ดอะแต่หมูน้ำตกคือเหมือน
อ่ายังมีเผ็ด
เหมือนเหมือนกิน
เผ็ดเลย
มันไม่ใช่คือยังมีคือยังมีแบบเออยังมีแซ่บ เดียวอะแต่หมูน้ำตกคือเหมือนกินน้ำ คือกินน้ำแดงอะน้ำหวานอะไรเงี้ย อะไรวะ
คุณบีม
อะอะไร
กินอะไรครับ
กินมาม่ารสเป็ดพะโล้ครับ
อ๋อ
เกลือ
<laughs>
เกลือแล้วเกลือแล้ว
ครับกูตำไม้รออะไรอ่ะ
มึงมึงกำไม้อ่ะเมื่อกี้กูจับคีย์บอร์ดรอแล้วไอ้เหี้ย กูเตรียมสับแถบไปเตะอีกรอบแล้ว โอเคเลือกเป็ดพะโล้เพราะอะไรครับ
ผมชอบเป็ดครับ
เดี๋ยวเอางี้ก่อนอธิบายก่อนทำไมถึง อ่ะเคยกินเป็ดพะโล้ไหมมาม่ารสเป็ดพะโล้
เคยครับ เคย
เป็นยังไง
รสชาติหวานครับ
เอ้ยหวานเพราะอะไร
เครื่องพะโล้ครับ
เนี่ยคุณคุณกับกับสองคนแต่ตอนนู้นเนี่ยคือเขาบอกเค็มนะ แต่คุณบอกหวานเหมือนอีกสองคนนู่นเพราะอะไร
มึงใส่น้ำเยอะไง
พอความคิดผมลิ้นของผมมันบอกว่าเครื่องพะโล้หวาน
และเครื่องพะโล้ถ้าถ้าไม่นับเป็นมาม่าเนี่ย หวานอยู่แล้วไหมเป็ดพะโล้
หวานอยู่แล้วครับ
โอเคงั้นแปลว่า คุณบีมคุณเตคุณแมนน่ะ หวานแต่ทำไมคุณต้ากับคุณมอสบอกว่าเค็ม
มึงใส่น้ำจืดไอ้เหี้ยมึงใส่น้ำจืดมึงใส่น้ำเยอะไปไอ้เหี้ยมึงฟังกูปะเนี่ย
<laughs> โอเคคุณจะบอกว่าใส่น้ำเยอะไปทำให้หวาน
เออ
แล้วคุณกับคุณ
ก็ต้องจืดแต่ว่าถ้าใส่น้ำเยอะไป
ไอ้เหี้ยก็กูกูใส่น้ำไม่ถึงเครื่องเส้นเลย
มาม่าอะไรมึงมาม่าอะไรมาม่าจีนไม่ได้มึงอะ
เออเออมึงดูฉลากฉลากยังมันเขียนมาม่าเปล่า
เอาไอ้เหี้ยกูซื้อจากลังเลยอะไอ้เหี้ย
มาม่าเปล่ามันมันมันใช่ยี่ห้อมาม่าเปล่าที่มึงซื้อมา
เอาเอางี้เอาเอางี้ จะถามตัวแทนจากแต่ละกลุ่มที่บอกหวานกับเค็มว่า ปรุงยังไง คุณแมนยู ปรุงยังไงครับมาม่าเป็ดพะโล้
ครับผม ก็ มาแล้วก็จะใส่ถ้วยขนาดพอเหมาะแล้วก็เติมน้ำให้แค่ปิ่มเส้นนะครับ
ปิ่มเส้นปิ่มเส้นนี่เป็นยังไงครับอธิบายเผื่อคนไม่รู้
ก็คือ อ่า
ปิมคุง
ระดับน้ำระดับเดียวกับพื้นผิวของเส้นมาม่าเลย
อ่าก็คืออย่างนั้น
ใช่ครับ
ขอพักสักครู่คุณมอสมองว่าอย่างนั้นเป็นการใส่น้ำเยอะไปไหม
ใช่ใส่น้ำเยอะไป
เยอะเกินไปอ่ะต่อที่คุณแม่ครับแล้วปรุงไงต่อครับ
เออ
อาจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงตามปกติเลยครับ
อ่าทีนี้พักเส้นเท่าไหร่
ก็เอา
ไม่ ต้ม
เส้น
เออพักเส้นเท่าไหร่ถูกละพักเส้นเท่าไหร่
อ่า ผมจะต้มประมาณ สองนาทีนะครับเพราะผมชอบเส้นแบบกรอบ
อ่าเอาไหนบอกชอบเปื่อย
อ้าวกูพูดตอนไหนว่ากูชอบเปื่อย
ไม่มึงบอกมึงชอบเส้นเปื่อยนานแล้ว
แล้วมึงก็
ชอบเส้นอืด
อ๋ออืดอืด <laughs> โทษโทษ
ไม่ใช่เปื่อย
คือ คือต้มให้กรอบ แล้วปล่อยให้อืดใช่ไหม
ใช่
อ่า
เอาจริงๆนะมึงโคตรมีความสามารถเลยที่ต้มให้กรอบได้ด้วยโคตรเท่
ต้มก็ต้มไม่นานไง
อ๋อไม่ไม่ไม่คือความหมายคือต้องให้มันกรุบกรุบไง
เออให้
อ๋อ
คือให้มันแบบกึ่งสุกกึ่งดิบหรือเปล่าอ๋อข้างในข้างในดิบใช่ไหมข้างนอกสุก
มันแบบเอลดันเต้อะ เออ
โอเค
โอเค
ทีนี้การปล่อยสูตรคนเดียวไม่น่าพอ คุณเตครับ
อ่า
ปล่อยสูตรต้มเป็ดพะโล้
มาจาก กินเพราะเหมือนติดอย่างเดียวแหละคือเวลากินไอ้พวกมาม่าแบบมาม่ารสเข้มเนี้ยผมจะกินแบบเข้มๆไปเลยคือแบบว่าใส่มาม่าไปในถ้วยแล้วใส่น้ำร้อนแบบ กูใส่ไม่ยังไม่ท่วมมาม่าเลยเฮียยังอยู่ใต้ตูดมาม่าเลยแต่มึงก็ใส่
คือใส่ไม่ถึงมาม่าคือใส่น้อยมาก
ซึ่งก็ใส่น้อยมากอ่ะคือกูได้สักแค่นิดเดียวเองอ่ะ
คือชอบกิน
ก็รู้สึกว่าหวาน
กินแห้ง
ใช่ใช่ชอบกินแห้งมาก
เดี๋ยว
แต่ว่า ต้มเพราะว่าให้เส้นไม่แข็ง
ใช่ใช่ทำให้มัน
แต่ว่าใส่น้ำน้อย
คือกูไม่ชอบกินจืดใช่ใช่ใช่
แล้วหวานได้ไง อ๋อ
อ่า
โอเค
คือจะพูดงี้คือมาม่าเวลาต้มนานอ่ะมันก็จะมีแป้งมันจะมีอะไรใช่ป่ะ ไอ้พวกความหวานจากไอ้เหี้ยมาม่ามันก็จะเข้าไปในน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยมันเลยรู้สึกหวานเอออันนี้สำหรับฝ่ายหวานนะแต่ไอ้สำหรับเค็มอ่ะ กูไม่รู้นะว่ามึงคือมึงคือมึงมาม่ายังไม่ยังไม่ต้มยังไม่นุ่มหรือเปล่าคือมึงแดกแบบกรอบๆหรือเปล่าแบบโดนน้ำปุ๊บ แม่งกินแต่น้ำอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อ่ะงั้นเรามาฟังฝั่งเค็มเลยดีกว่าเริ่มที่คุณมอส
ไม่รู้
เอาละครับอยู่กับผมนะครับกอร์ดอนแรมมอสนะครับทำดีนะครับ ผมก็จะใช้ผมก็จะใช้หม้อหม้อของผมแล้วก็ต้มน้ำพอผมต้มจะผมจะใช้ผมจะใช้มาม่าสามห่อแบบเดียวแล้วใส่ไข่เอาไว้
โอ้โหกูว่าอยู่ไม่เค็ม
รู้แล้วทำไมเค็ม
ไม่หวาน
รู้แล้ว รู้แล้วทำไมเค็ม
โอ้โห อ่ะต่อต่อต่อ
แล้วผมก็ใช้ใส่น้ำไปใช่ไหมผมใส่น้ำให้มันพอให้มันให้พอกับสามห่อทีนี้ผมก็ใส่ผงของผมก็ใส่ลงไปทีนี้ผมก็ใส่ไข่ไปด้วยแค่นั้นต้องใส่ไปลงไป
แค่นี้ ใส่ผงใส่ผงใส่ทุกอย่างที่เขาไม่ให้แล้วก็ไข่
เออ เออถ้าสมมติมึงชิมแล้วมันเค็มอ่ะมึงก็ใส่น้ำเพิ่มแค่นั้นแหละ
อ๋อ
แล้วพอมันจะได้กลมกล่อม
เอาแล้ว
มันจะหวาน
แล้วอันนี้ถ้าคุณบอกว่าถ้ามันเค็มก็ใส่น้ำเพิ่มแล้วถ้าใส่น้ำเพิ่มแล้วมันหวานนะ
อ่ะก็ก็นั่นแหละก็นั่นแหละเหตุผลที่มันถึงหวานนะ
อ๋อคือใส่เยอะก็หวานนะ
ได้
ทีนี้คุณมองว่าของแมนยูอ่ะใส่เยอะเลยหวานแล้วของคุณเตใส่แค่นั้นทำไมหวานนะ
ว่าทำว่าพี่มึงแอบเอาน้ำปลามาเหยาะแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมขอขัดไปดูนะครับคือเอาของผมว่ามันห่อเดียวเว้ยแล้วคือผมใส่เครื่องปรุงอ่ะคือใส่แบบครึ่งหนึ่งไปก่อนอันนี้รับไม่จบนะแต่อ่าโอเคอาจจะอาจจะมีเค็มก็มีแต่ไอ้ที่แม่งบอกว่าเค็มอ่ะมึงใส่สามซองอ่ะมึงก็ต้องคิดดูแล้วอ่ะเพราะทำไมถึงเค็มอ่ะอ่ะมึงต้องคิดจินตนาการด้วย
อ่ะคุณคุณแมนยูเห็นด้วยกับคุณเตครับว่าใส่สามซองทำให้เค็ม
เยี่ยมึงใส่เยี่ยอะไรสามซองมันก็เค็มอยู่แล้ว
<laughs> คุณต้าเห็นด้วยไหมครับ
ไอ้มึงจะลดเยี่ยอะไรมึงใส่สามซองมันก็เค็ม
เหมือนมึงซื้อรสโซเดียมอ่ะเออเดี๋ยวกินสักสามซองมันก็ไม่เป็นไรหรอกโอ้โหมึงใส่สามซองเพื่อน
อ่ะ
เฮ้ยเพื่อนแต่แต่น้ำอะมันไม่ได้มันไม่ได้น้อยไงมันก็จะ
อ่าอ๋อใส่น้ำเยอะเหมือนกันใส่น้ำเยอะลดเค็มเหมือนกัน
อ๋อ น้ำเยอะน้ำเยอะ
ใช่แต่ด้วยความที่ว่าเราต้องกลับปริมาณน้ำให้พอเหมาะกับสามห่อนั้นด้วยไม่ใช่มึง เอาไว้ห่อเดียวแล้วก็ใส่ห่อแล้วก็ใส่มาม่า สามสามก้อนอ่ะ มันก็ไม่ใช่ป่ะ
อ่า
เออกะน้ำห่อเดียวไม่ได้มันกะกะสามก้อนเอาแล้วเมื่อโอเคใส่กินแค่นั้นอ่ะ
อ่ะ
อ่าโอเคนะ
แล้วทำไมถึงเค็มอ๋อก็โอเคเข้าใจอ่าโอเคโอเค
โอเค
อ่ะอ่ะอย่างแรกนะพริก พริกแล้วก็ผงผงกูเหี้ยอะไรกูก็ส่งใส่แม่งไปให้หมดอ่ะกูเอาแม่งทุกเม็ดอ่ะกูพูดแค่นั้นอ่ะ
โอเค
มีอะไรอีกไหม
อันนี้คือคุณแจกสูตรเสร็จแล้วใช่ไหมคือ มาม่าสามห่อ ใส่น้ำใส่น้ำยังไง พอดีปิ่มปิ่ม ล้น
กะเอา
อ๋อกะเอายังไงกะกะของคุณเป็นยังไงครับ
ก็หม้อหนึ่งมึง หม้อกูหม้อกูจับใช่ไหม กูใส่สามหม้อก็ให้มัน ให้มันเรียกว่าไงดีอ่ะเกินเกินครึ่งหม้อเกิน
เกินครึ่งหม้อนิดนึงหรือเยอะ
นิดนึงนะนิด
อ่านิดนึงเกินมาเกินครึ่งหม้อมานิดนึงเกินสามซองที่ใส่ไหมมาม่าเกินเส้นไหม
ไม่ไม่ใส่ครับพี่ลองคิดดูนะครับถ้าพี่มีสมองมากพอนะครับเปิดแก๊สแล้วน้ำมันพุ่งอ่ะพี่น้ำมันรั่วก็กับแก๊สแล้วแล้วแก๊สมากเป็นระเบิดมึงคิดดูดีนะ
โอเคผมไม่มีปัญหาละ
โอ้ย
ต่อไปครับคุณต้าแจกแจกสูตรหน่อยครับ
ครับ คือ
เป็ดพะโล้คุณ
คือผมผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าผมกินมาม่าสองซองนะแต่ว่าผมใส่เครื่องปรุงแค่ซองเดียว
อ่าสองซอง โอเค
อ่าโอเค
อ่าใส่แค่สำหรับซองเดียวประเด็นที่ว่าวิธีการต้มของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกันเนี่ยมันน่าสนใจมากเพราะว่าฝ่ายที่หวานเนี่ย ใช้อะไรนะใช้ถ้วยใช่ไหมใช้กระเทน้ำร้อน
อ่า มึงใช้อะไร
แต่ว่าผมกับคุณมอสเนี่ยใช้เหมือนกัน
คือหม้อ
คือใช้หม้อ
โอเค
เออ มันอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้เค็มอันนี้ผมไม่รู้
โอเค
เครื่องปรุงเครื่องปรุงมันอาจจะทำปฏิกิริยากับหม้อกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
พวกมันไม่ล้างจานเหี้ยไอ้เข็ม
แล้ว
เฮ้ย
พวกมึงไม่ล้างจาน
ไม่นะมึงมาฆ่ากูเนี่ยไอ้เหี้ยมึง
งั้นเอางี้เอางี้เอางี้
มึงมาฆ่ากู
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเป็นคนพิสูจน์ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูซื้อมาไอ้ลงเจ๊เนี่ยเป็ดพะโล้เดี๋ยวกูต้มอย่างที่พวกมึงบอกอ่ะเอาแบบตามที่มึงทำกันเลยอ่ะ
โอเค
ถ้าเค็มกูเชื่อ
แบบเอาจริงๆนะเลยกูพูดตามตรงนะ
อ่าตามตรง
ลิ้นคนเราก็จะตัดสินใจกันไม่ได้เพราะมันลิ้นคนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันอะ
โอเคครับพูดได้ดีมากครับคุณมอสแต่คุณต้าแจกสูตรต่อครับ
นะ
เอาอีกเนี่ยอ้าว
สูตรก็เหมือนคุณสูตรเหมือนคุณมอสเลยครับแต่ว่าแค่แค่ใช้เครื่องปรุง
แจกสูตร โอเค แล้วคุณใส่น้ำยังไงครับ
แบบสำหรับพอด้วย ใส่น้ำแบบหม้อผมมันลึกนะ
อ๋อลึก
ก็แบบเออก็เลยเส้นมานิดหน่อยให้เส้นมันลอย
เหมือนเหมือนแบบเวลาใส่น้ำตอนหุงข้าวปะ
เออใช่แต่มึงก็คงไม่เอานิ้วลงไปวัดหรอกใช่ไหมมึง มึงคงไม่เอานิ้วลงไปวัดใช่ไหมว่ามันถึงข้อนิ้วอะ
ไม่ดำไม่ดำ
น้ำหยดปุ๊บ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 อย่างเงี้ย
แล้วคุณบีมอ่ะ
ใช่
ต้มยังไงครับแจกสูตร
ผมเอามาม่าใส่น้ำแล้วเข้าไมโครเวฟครับ
เฮ้ย
เอ้ยผมว่า
เฮ้ย มึงเอาจริงปะเนี่ย
ว่า
มันมันมันเก่งมันเก่ง
แม่งแม่งใช้ไมโครเวฟอะไอ้เหี้ย
ไม่แล้วมึงเวฟแล้วเส้นเป็นไงอ่ะ
อ้าวเส้นก็ออกมาเหมือนต้มไหมครับไมโครเวฟให้ความร้อน
ก็ปกติ
อ๋อ
โอ้ยนี่แจกความรู้ได้เนี่ย
ไอ้นี่สูตรสูตรใหม่เนี่ย
ที่ทำร้านกู
แล้วใส่แบบใส่ผงใส่อะไรอย่างงี้ไง
พวก อยู่คอนโดชอบทำ
ใส่ที่หลังครับ
คือจากที่คุณฟังอ่ะคุณเป็นคนสุดท้ายนะ คุณฟังหวานอ่ะคุณคิดว่าสูตรการต้มหวานของแต่ละคนเป็นไงที่ฟังมา
สั่นดีครับ
คัดสรรคัดสรรดี
สร้างสรรค์ครับสร้าง
อ๋อสร้างสรรค์คือ ถูกแล้วทำถูกแล้ว
ทุกคนย่อมมีวิธีการของตัวเองครับแต่ละแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกัน
โอเค
อ๋อ
นะครับ
พูดได้ดี
ส่วนพวกเค็มอะครับส่วนพวกเค็มเขาไม่ล้างถ้วยครับเขาเค็มมีที่
อ๋อ
เอ้ย
เฮ้ยไหนมึงบอกจบพีไงไอ้เหี้ยที่เขาพูดอย่างนี้เลยอะ
ไอ้เหี้ยมึง กูใจดีๆหน่อยนะไอ้เหี้ยเกมพี่แค่มึงใส่ในตู้ไมโครเวฟแล้วมึงโดน
เออ
โอเคโอเค
มึงใช้ไมโครเวฟมึงรู้เหรอว่าย่านความถี่มันเท่าไหร่กี่เฮิร์ตซ์อะเหี้ย
เอ้ยเอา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 พวกคุณปล่อยมาม่าไว้คนละกี่นาทีแล้วค่อยกิน
ห้านาทีครับ
สิบห้านาที
สิบห้านาทีครับ
โอ้ยเหี้ย
เพราะกูรู้ว่า กูชอบกินเส้นอืดอ่ะ
อ๋อชอบเส้นอืดมันก็อืดเกินเปล่าวะ
เออมันเกินไปว่าสิบห้านาที
ไม่ไม่คือกูรู้สึกอย่างหนึ่งคืออันนี้ส่วนตัวกูนะรู้สึกว่าเวลาน้ำร้อนอ่ะเวลามันจะแบบหายร้อนแบบให้มันกลายเป็นน้ำแบบร้อนนิดหน่อยอ่ะกูว่าสิบห้านาทีกำลังพอได้
บอกเลยเป็น
โอเคสิบห้านาทีสำหรับคุณเต
กูขอพูดหน่อยนะถ้ามึงเป็นถ้ามึงแดกเส้นเส้นเส้นลิ้นน้ำใสนะกูพูดเลยว่าสิบห้าทีมึงไม่ได้แดกน้ำมึงได้แดกแต่เส้นอะไรเงี้ย
อ่าขอพูด
เออจริงอันนี้จริงอันนี้จริง
ไอ้เส้นใหญ่ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
โอเคครับคุณมอครับทิ้งไว้กี่นาทีค่อยกินครับหรือว่ากินเลย
ต้มต้มเสร็จแล้วประมาณห้านาทีก็จนเส้นมันแตกตัว
อ่าห้านาที คุณตาครับกี่นาที
ถ้าแตก
แป๊บเดียว
อ๋อแป๊บเดียว
มันก็ลวกจนคือกูลวกในหม้อไงก็ลวกจนกว่าเส้นมันเส้นมันจะแบบมันมันจะนุ่มอ่ะ
อ๋อ แล้วไม่ร้อนเหรอ
นึกออกปะมันก็ร้อนไง
ไม่คือคือมึงไม่กูหมายถึงว่ามึงต้มเสร็จแล้ว ใช่ไหมแล้วมึงก็วางทิ้งไว้ไงเพราะเขาจะบอก
เออ เออ
ต้มเสร็จวางทิ้งไว้ไง
อ๋อ อ๋ออ๋อทิ้งไว้เหรอ
อ่าวางทิ้งไว้
ประมาณนาทีอะนาทีสองนาทีอะจนให้แบบ
เอ้ยไม่ร้อนเหรอ
ก็ก็กินร้อนๆก็อร่อย
โอเควางไว้กี่นาทีครับคุณบิด
มันก็แล้วแต่เวลาที่ผมเปิด YouTube หาคลิปดูอะครับเจอตอนไหนก็กินตอนนั้นนะครับ
<laughs> อ๋อคือต้มเสร็จปุ๊บวางหน้าคอมเลื่อนหาคลิป YouTube
ใช่ครับเจอตอนไหนก็กินตอนนั้นเลยครับ
ถ้าสมมุติว่าเลื่อนสามสิบวิเจอก็กินเลย
ก็กินก็กินเลย
โอ้ไม่ร้อนเหรอ
อ้าวเป่าดิครับรอเหี้ยอะไร
โอเคครับทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนเลือกเป็ดพะโล้ ไม่
ไอ้เหี้ยไอ้แอร์ถามพันโลเหี้ยนี่มันครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้สัส
ทำไมมันนานจังวะเหี้ยพะโล้โคตรนานเลยตาย
ไอ้กูว่าต่อไปอ่ะไม่เอามาม่าต่อไปถ้าเกิดไอ้เหี้ยมาม่ากูขออาหารตามสั่งได้ปะกูอยากรู้สไตล์คน
ไอ้เหี้ยมัน
โอเคโอเคงั้นไม่มีใครพูดถึงน้ำตกหรือพะโล้นะ
แต่ละคน อ่า
แม่งปล่อยแม่งเลยเหย
เออไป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 
อ่าทุกคนเลือกพะโล้เราจะเข้ารอบต่อไปนะครับรอบแปดทีมสุดท้ายรอบแรกครับเป็ดพะโล้กับหมี่น้ำใส
ตาม